สวัสดีครับ กลับมาพบกันใน คลิปที่สามนะครับผมสำหรับการแนะนำของใช้สำหรับเตรียมคลอดนะครับ วันนี้จะเป็นหัวข้อผ้าเช็ดตัวนะครับ เราได้ผ้าอ้อมไปแล้ว ผ้าห่อตัวไปแล้ว วันนี้คือผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัวน้องนะครับ ที่หลักๆเลยก็จะมีอยู่ประมาณ ห้า ชนิดเนื้อผ้านะครับ ที่ ขายกันเยอะๆหน่อยนะครับผมทำไมต้องเยอะขนาดนี้ เพราะว่าคุณสมบัติหรือว่า ประโยชน์ของผ้าแต่ละชนิดมันแตกต่างกันนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญ คุณพ่อกับคุณแม่แต่ละคนก็อยากจะได้ดีที่สุดให้ลูกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอยากให้รู้ว่าเนื้อผ้าแต่ละอย่างมันต่างกันยังไงควรจะเลือกแบบไหนให้น้องนะครับผมอ่ะอันดับแรกนะครับเป็นผ้าขนหนูแบบธรรมดาทั่วไปที่เราเคยเห็นนะครับแน่นอนครับเราเคยใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วเนี่ยพวกผ้าขนหนูทั่วไปนะครับ ขนาดเล็กขนาดใหญ่อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดและแต่ความสะดวกในการ ใช้งานนะครับผมพวกนี้จะไม่แพงครับ ลักษณะผ้าขนหนูก็เนี่ยฮะเป็นขนๆเงี้ยซับน้ำได้ดีครับผมแต่บางคน ไม่ชอบกลัว ขนเยอะมันอมฝุ่นนะครับก็จะเลี่ยงนะครับแต่ก็โอเคนะมันก็เช็ดได้ดีนะฮะเราคุ้นเคยกันแบบนี้นะครับนี่คือผ้าขนหนูแบบธรรมดาครับผม ประเภทที่สองครับเรียกว่าผ้าขนหนูนาโน นาโน นุ่มนะ เป็นผ้าขนหนูที่นุ่มแต่ว่าเหมาะสำหรับเอามาห่มมาห่อมาปูนอน พวกนี้ได้แต่ถ้าเช็ดตัวตัวนี้จะไม่เหมาะครับนะครับเพราะตัวนี้จะไม่ค่อยซับน้ำนะคือผ้านาโนนะครับบางคนเห็นผ้านาโนนุ่มๆอุ้ยเอาไปเช็ดตัวน้องน่าจะสบายดีเช็ดได้แต่มันไม่ซับน้ำ ไม่เหมาะสำหรับซับน้ำเลยไม่ดีนะครับเอาไปห่มไปห่อมาปูนอนได้นะครับ ประเภทที่สามครับผมเป็นผ้าที่เขาเรียกว่าผ้าสาลูขนหนู ผ้าสาลูขนหนูคือด้านหนึ่งจะเป็นประมาณสาลูเรียบๆนะฮะ สาลูเรียบๆไว้เวลาซับหน้าน้องฝุ่นจะได้ไม่เข้าจมูกน้องฝุ่นจะได้ไม่ฟุ้งนะฮะด้านที่เป็นขนเนี่ยซับ ตัวได้ดีนะฮะก็คือ ขอให้มีขนขนหน่อยเวลาซับน้ำมันจะมันจะดีนะครับผม เป็นผ้าแบบสองหน้าแบบนี้นะสำหรับลูกค้าที่ กลัวฝุ่นเข้าจมูกน้องเยอะเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ด้านหนึ่งเป็นเรียบ ก็คือสาลูด้านหนึ่งเป็นขนหนูนะครับ แต่ว่าบางคนไม่อยากได้ผ้าแบบเป็นขนเลยมีไหมก็อันดับที่สี่ครับเรียกว่าสาลูรังผึ้งนะครับสาลูรังผึ้งก็คือเขาจะทอ ไม่ให้เป็นขนทั้งสองด้านเลยนะครับผมเรียบทั้งสองด้านเลยเก็บงานให้มันละเอียดขึ้นนะครับผม สาลูรังผึ้งสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบผ้าแบบเป็นขนนะ แต่ในส่วนตัวผมมีความรู้สึกว่าสาลูรังผึ้งเนี่ยซับน้ำจะได้ น้อยกว่านะ ไม่ไม่รู้นะบางท่านอาจจะเคยใช้อาจจะชอบ ไม่เหมือนกันนะครับแต่ผมเคยเอาตัวนี้ไปใช้ผมว่ามันซับน้ำได้น้อยกว่า เพราะว่ามันไม่มีขนให้ซับน้ำแต่โอเคมันดีมันดีตรงที่ว่าขนฝุ่นไม่ฟุ้งนะครับผม แล้วก็อันดับที่ห้าเนี่ย ผมเรียกตัวนี้ว่าเป็นตัวตัว ท็อปนะ ก็คือไมโครไฟเบอร์ปกติเราจะได้ยินพวกไมโครไฟเบอร์เป็นพวกผ้าเช็ดรถยนต์นะครับผมก็มีคุณสมบัตินุ่มแล้วก็ซับน้ำได้ดีไม่เป็น ขนร่วงเหมือนพวกผ้าขนหนูนะฮะเป็นขนนะแต่ขนละเอียดคนจะได้ขนคนจะไม่ร่วง ลักษณะคล้ายๆนาโนแต่นาโนมันไม่ซับน้ำแต่ไมโครไฟเบอร์จะซับน้ำนะครับอันนี้ ดีนะครับ นุ่มตั้งแต่แรกสัมผัสแล้วก็ซับน้ำได้ดีสุดนะครับผม นี่คือในส่วนของผ้าเช็ดตัวน้องนะครับ สี่ห้า ประเภทนี้เราจะเลือกผ้าเนื้อไหนก็ ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วก็วอลลุ่มของแต่ละบ้านเพราะราคาเมียนมีตั้งแต่ หลัก ไม่กี่สิบบาทก็จนถึงเต็มที่ก็ร้อยกว่าบาทแค่นั้นเองนะครับราคาก็แล้วแต่ ร้านเนาะเขาจะตั้งราคากันยังไงเต็มที่ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทอย่างนี้ก็ เหลือเฟือแล้วนะครับ แล้วก็ผ้าเช็ดตัวนี้ต้องเตรียมกันมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าคิดว่าไว้สำรองไว้เปลี่ยนซักก็สักสองผืนก็เอาอยู่แล้วแหละนะครับยกเว้นว่าอยากจะใช้ เอาไปปูนอนบ้างเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นบ้างก็จะเตรียมเผื่อไปหน่อยก็ได้อย่างเช่นตัวนาโนอย่างเงี้ยนะครับบางคนที่บอกว่าเอาไปปูนอนก็ได้มันนุ่มดี เขาก็จะมีขาย packing แบบเป็นแพ็คครึ่งโหลเงี้ยพวกนี้ก็จะประหยัดสตังค์ลงมาอีกหน่อยนะครับทุกอย่างครับผมถ้าซื้อใน volume ที่เป็น แพ็คเป็น rate โหล rate ครึ่งโหลพวกนี้ราคาเขาจะมีแต่ละร้านก็จะมี rate ราคาส่งให้นะครับผม นี่คือขั้นตอนการเลือกใช้งาน ผ้าเช็ดตัวนะครับผม ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่เรามาแนะนำสินค้าของใช้สำหรับเตรียมคลอดนะครับอันนี้จะเป็น คลิปที่สามที่เรา แนะนำในส่วนของผ้าเช็ดตัวกันต่อไปจะเป็น คลิปอะไรก็ ติดตามนะครับฝากติดตามถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับครับ